ครับวันนี้เรามาเล่นเกมเขมือบจุดนะครับ ก่อนอื่น ตั้งชื่อกัน เราเป็น คนไทย กิน มาม่านะครับ เริ่มเลย อุ้ย เริ่มมาก็โดนเลย เราเป็น นะครับ ชื่อออกจะเท่ ไม่มีใครกล้ากินแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่อันดับที่70กว่าๆนะครับ ยักษ์มาจากไหน ครับ อีกแล้ว เกือบแล้วไม่เกือบ โดดเลย มาแล้วมาแล้ว เบื่อ แหลกก็แหลก ว้าว ลืมบอกอันนี้ผมเล่นใน โทรศัพท์นะครับ โหลดใน iOS หรือ Android ก็ได้ครับ อุตะ เริ่มมาไม่ถึง2 วิตายเลย นะคล่องมาแล้ว อยู่ที่อันดับ62 61นะครับ ไปช้าๆเดินช้าๆไม่ช้าแล้ว ไม่ คะแนนตอนนี้อยู่ที่24นะครับ กินไปเรื่อยๆ ประมาณ 70-80 ตัวเราก็ใหญ่แล้ว แป๊บเดียว ใครก็ได้มากินหน่อย นี่ไอคิม มานี่คิม มานี่มานี่ ให้พ่องกินหน่อยมา เร็ว อุ๊ยไอ้นี่ มานี่ให้พ่องกินหน่อย สตีมโอ้กินไม่ได้ ตัวเท่ากันครับ กินจุดต่อไปเฮ้ย เฮ้ย เป็นดงเลย ใครจะเข้าไปหรอ พ่อง ครับ มาต่อครับ คลิปนี้จะอัดสักประมาณ5 นาทีครับตอนนี้4 นาทีแล้ว อีกนาทีเดียว คลิปนี้จะได้ตัวใหญ่ไหม มาดูกัน ใครก็ได้มากินหน่อย อันดับตอนนี้45กินจุดเล็กๆต่อไป กินต่อไปนี่นะนี่ ไม่เอา ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ครับ4 นาทีจะ5แล้วเนี่ย อู้กิน กินดิกินได้ไหม กินได้ไหมอู้กินไม่ได้เสียดายครับผม ถ้ากินได้นี่แบบ แต้มเราพุ่งนะครับ แต่กินไม่ได้ครับเสียดายนี่ใครมากินเลยครับผม80แล้ว80แล้ว ทาโมกินเลยครับ โดนเขากินแล้วครับ ตายแล้วครับผมโอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ